กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู add-on Scary Mob กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับพอเริ่มมาแล้วเขาจะมีสมุด guidebook ให้เราเล่มหนึ่งอันนี่คือหน้าตา guidebook เขานะเหมือนจะมีคอลเลกชันมาให้สะสมด้วยนะเนี่ย โอเคเลยฮะอ่ะประมาณนี้ละกันแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เขาให้มาฮะก็คือที่ตั้งค่าฮะที่ตั้งค่าเนี้ยเราสามารถมาตั้งเปลี่ยนเวลาได้แล้วก็ช่องที่สองคือการเกิดของม็อบฮะก็คือจะเป็นการตั้งให้ม็อบใน add-on ตัวนี้มาเกิดแทนที่ม็อบปกติของโลกเราฮะ โอเคนี่ครับประมาณนี้ อ่าแล้วก็ อุ้ยอันนี้กดผิดนะโอเคแล้วก็อันสุดท้ายฮะอันสุดท้ายคือการแทนที่ม็อบฮะ ก็คืออย่างม็อบพวกนี้มันคือม็อบปกติของเกมใช่ไหมฮะ อ่ะเดี๋ยวผมปรับเวลาให้ดูนะกลางคืน มันก็จะยังเป็นม็อบปกติอยู่ฮะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเปิดการแทนที่ม็อบเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ การแทนที่ม็อบแล้วก็ตั้งเป็นในนี่ฮะช่องที่สองฮะมันจะเป็นการแทนที่ม็อบเดิมๆของเกมฮะ อ่าตั้งแล้วแล้วก็ลองปรับเป็นเวลากลางคืนใหม่ฮะ นี่ครับเห็นไหม ม็อบจากม็อบเดิมๆจะถูกเปลี่ยนเป็นม็อบของ add-on ทันทีเลยฮะ อืมเอาจริงๆนะ หลอนนะม็อบของ add-on เนี่ย โอเคนี่คือ creeper นะครับผม เนี่ยแล้วพอตอนเช้ามันก็จะกลับเป็นปกตินะ มันจะน่ากลัวแค่ตอนกลางคืนนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูแมงมุมกันต่อฮะ นี่คือแมงมุมปกติ นี่ครับอุ้ย อุ้ย โหวัวน่ากลัวเอ้ยไก่มันปีนได้เลยฮะ โหน่ากลัวเกิน อ๋อไม่ไม่มันไม่ได้ปีนนะขามันยาว โอเคนี่เดี๋ยวปรับไปตอนเช้าเห็นไหม ตอนเช้ามันก็กลับสู่สภาวะปกติฮะ โอ้โหแต่พอตอนกลางคืนนี่คือหลอนจัด ดูดิมันมีลูกตาข้างตัวด้วยฮะ โอ้โห ผมไม่ได้สู้ให้ดูนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูไก่ นี่ครับไก่ ขายาวมากมีเสียงด้วย หลอนจัด แล้วก็ต่อไปเป็นนี่ครับโลมา โลมาก็เปลี่ยนเหมือนกันนะพอเป็นเวลากลางคืนเนี่ยเห็นไหม มันเปลี่ยนเป็นโลมาแบบจ้องจะกินเราอะ อันตรายมากฮะ โอเคแล้วก็ต่อไปเป็นกบนะครับผมนี่กบ และดูตอนกลางคืน เอ้ยเฮ้ยมันดูดโอ้โหมันดูดเราทะลุ กระจกเลยเหรอ เกิน นี่นี่เนี่ยผมโดนดูดอยู่นะเนี่ยอันนี้คือผมเดินถอยหลังนะ แต่ถ้าผมปล่อยมือเนี่ยก็คือโดนดูดแบบนี้เลย เออ อ๋อและก็ต่อไปเป็นหมูนะครับผมนี่ โอ้โหหลอนเวอร์ หมูมันซ้อนกันสามตัวเลยฮะ น่ากลัวจัด โอ้โหโอ้โหดูดูแกะดิ โอ้โหเสียงอย่างดัง โอเคแล้วก็ลามาฮะ อ๋อเวลาเราตีมันจะเป็นการเก็บ achievement ฮะ เนี่ยเห็นไหมพอเรากดตีมันจะเป็นการเก็บ collection ในสมุดนะครับผม โอเคตามนี้ฮะแล้วก็ อุ้ย แพนด้า น่ากลัวจัดและคิดดีไม่ได้ด้วยโอเคฮะไปไปกันต่อฮะ ต่อไปเป็นปลาหมึกฮะ นี่ ปลาหมึก โอเคแล้วก็ซอมบี้ฮะอุ้ยกลายร่างเป็นตัวแบบคานได้ด้วยฮะ โอ้น่ากลัวฮะ มันมีเวอร์ชั่นที่คานด้วยนะนั่นน่ะ โอเคเลย แล้วก็อามาดิโลอ้าวตุยไปแล้วฮะอามาดิโล เอา อุ้ยชาวบ้านน่ากลัวแท้ แป๊บนะเดี๋ยวผมขอเอาอามาดิโลมาก่อนโอเคมาอามาดิโล อุ้ย ไปดูดิ มันกลายพันธุ์ยังไงอ่ะ เอ้ยเต่าเต่าเต่า เนี่ยเต่ากลายพันธุ์นะน่ากลัวมาก เอ้ยอามาดิโลยืดได้อุ้ยแล้วเต่ามันทำพิษรอบตัวเลยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อามาดิโลตัวยืดได้ฮะ โอเคแล้วก็อันนี้คือเต่ากลายพันธุ์นะ กลายเป็นเต่าพิษ โอ้โหแล้วมันปล่อยพิษอย่างนี้เลยนะ โหอันตรายจัด แล้วก็ต่อไปเป็นสไตเดอร์ฮะ อู้ ขายาวเชีย อยู่ๆก็ขาสวยฮะโอ้โหดู โอเคเลยฮะแล้วก็ชาวบ้านนะ อุ้ย โอ้โหหลอนจัด และก็ต่อไปเป็น skeleton ไม่เห็นมีอะไรแตกต่างจากเดิมเลยฮะ มันมันต่างจากเดิมยังไงอะ เอ๊ะ ไม่ skeleton ไม่เห็นต่างนะฮะยังเหมือนเดิม โอ้โหยิงกันเองเฉยเลยฮะ โอเคฮะแล้วก็ไปกันต่อฮะต่อไปเป็นพวกม็อบใหม่อีกหกตัวนะนี่ครับ Enderman นี่ฮะกลายเป็นหัวแบบอันนี้ไปแล้ว เออเดี๋ยวผมขอเตรียมของก่อนนะ Enderman มีเสียงดนตรีด้วยฮะ โหหลอนนะเจอแบบนี้ตอนกลางคืนก็ มีหลอนเหมือนกันนะ โอเค อ๋อพอเราฆ่าได้เราจะได้เป็นไอ้นี่ฮะเป็นเศษชาดมา และก็ได้ตู้เพลงมาด้วยฮะ โอเคแล้วก็ต้นไม้ฮะ อุ้ยอ่ะเช้าเลยฮะ กลับสู่สภาวะปกติ โอเค เดี๋ยวปรับเป็นกลางคืนใหม่อ่ะ นี่คือต้นไม้ที่สุ่มเกิดนะ ถ้าเราไปกดตี เออโอ้โห มัน jump scare อย่างนี้เลยนะเนี่ย โอเคฮะ แล้วก็ต่อไปเป็นเรือฮะ เรือนี้จะเกิดตาม map เหมือนกัน อย่าไปขึ้นเชียวนะ นี่ฮะ หนีไม่พ้นหรอกฮ่าฮ่าฮ่า คือมันจะพาเราลงไปใต้ใต้เนี่ยใต้ทะเลฮะ เราก็จะตุยนะ ดังนั้นอย่าไปขึ้นดีกว่าเฮ้ยทุบยากเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เอ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมทุบเรือแล้วมันได้ไข่มาด้วยล่ะเนี่ย โอเค แล้วก็ต่อไปเป็นหีบสยองฮะ หน้าตาเหมือนหีบธรรมดาเลย อันนี้รู้สึกว่าจะเกิดตามหมู่บ้านนะฮะ และถ้าเราไปเปิด นี่ครับมันวิ่งไล่เราแล้ว อ่า นี่ <laughs> อันตรายมากของในแอดออนตัวนี้ฮะ แล้วก็ต่อไปเป็น Grim Reaper ฮะ ยมทูตนั่นเอง อุ้ย อุ้ย ตีไกลด้วย อ้าว หายไปไหนแล้ว คือ คือโผล่มาแค่นี้เลยเหรอ เออ เหมือนจะโผล่มาแค่นี้ โผล่มาฟันหน้าเรา และก็หนีไปเฉยเลย เออ แปลกดีฮะ แล้วก็ต่อไปเป็นอะไรเอ่ย เอ้า อะไรเอ่ย อะไรเนี่ย <laughs> อะไรเอ่ยจริงด้วยฮะ ก็คืออันนี้เหมือนมันเป็นมุกขำๆอะไรของเขาแหละมั้งผมก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ยพอกดวางแล้วมันเป็นม้าหัวหมุน แต่มันไม่ได้ทำอะไรนะ มันก็หายไปอย่างนี้เลยฮะ เอ้ย หรือมันโผล่มาตามแมปด้วย ถ้าโผล่มาแบบนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ โอเคฮะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นบอสนะครับผม mutant ยักษ์นะ นี่คือบอสนะ อือหือ ตัวใหญ่มาก โอ้ยตีเราแรงอยู่แฮะ เฮ้ยเฮ้ย มันพ่นเลเซอร์ออกมาด้วย เฮ้ยพ่นพิษด้วย โอ้อันตราย อันตรายอยู่ เอ้ย ตาเลเซอร์ โอ้ย โดนพิษ โอ้โห ตุยแน่เลย ผมเนี่ย ตุย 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 ตุยแน่เลย เดี๋ยวขอถอยไปตั้งหลักก่อน มา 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 มานี่ แล้วผมก็ไม่ได้เอายามาด้วยไง เออ โอ้โห damage มันก็แรงเอาเรื่องอยู่นะ โอเคมา มาสู้กันต่อฮะ นี่ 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 โอเค มันตุยแล้ว ตุยแล้ว drop อะไรนี่ เออมงกุฎ มงกุฎแห่งคำสาป โอ้ ดูเท่อยู่นะ ค่าความคงทนเหมือนจะเท่ากับหมวกของเนเธอร์เลยฮะ เดี๋ยวขอเช็คกัน อ่า เท่ากันจริงด้วยฮะ โอเค คือหมวกนี้ความสามารถมันเหมือนหมวกเนเธอร์เลย แค่มีเอฟเฟกต์พิเศษประมาณเนี้ย หรือมันมี buff อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวลองขอเข้าไปหาผีดูหน่อย เอ๊ะ คิดไปเองหรือเปล่า ว่ามันไม่ตีผมเนี่ย เอ้ย โอเค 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 ใส่หมวกแล้วมันไม่ตีผม อ้าว บ้าบอ กำลังจะบอกเลยว่าใส่หมวกแล้วมันไม่ตี <laughs> มันตีโพรเขาให้ <laughs> โอเคเลยฮะ อ่ะ สรุปว่าหมวกอ่ะ มันใส่เท่ๆเฉยๆฮะ นี่มีเอฟเฟกต์ให้ลกลูกตาเล่น โอเคผมสำหรับแอดออน Scary Mob ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผม แล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย